ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กเริ่มขยับกันแล้ว อัปเดตตลาดนักเตะ 6 มิถุนายน ลิเวอร์พูลตกลงปล่อยตัวคาวินแรมซี่ ฟูลแบ็กดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ ให้วีแกนแอตเลติกยืมใช้งานตลอดทั้งฤดูกาล อาร์เซนอลสนใจคว้าตัววิกตอร์ซีการคอฟ ปีกทีมชาติยูเครนจากคิโรนา โดยคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ 30 ล้านยูโร โดยมีเอซีมิลานให้ความสนใจอยู่เช่นกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเข้าร่วมเจรจาคว้าตัวเบนจามินเชสโกหัวหอกร่างโย่งจากแอร์เบไลป์ซิกที่มีข่าวได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอล เชลซี และปารีสแซงต์แชร์แมง เบนฟิก้าปฏิเสธเงิน 60 ล้านยูโร ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นซื้อตัวชูเอาเนเวส กองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกส โดยดาวเตะวัย 19 ปี มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 120 ล้านยูโร ลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูฟอร์ม เบนโต้นายทวารวัย 24 ปี ทีมชาติบราซิล ของแอตเลติโก ปาลาเนนเซ่ โดยมีคู่แข่งทั้งอินเตอร์มิลานและแอตเลติโกมาดริด เชลซีเริ่มเปิดโต๊ะเจรจากับเอเย่นต์ของไมเคิลโอลิเซ่ ปีกดาวเด่นของคริสตัลพาเลซวัย 22 ปีมาเสริมทัพ นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมวงล่าตัวโยนาธานทา เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งวัย 28 ปี ของไบเออร์เลเวอร์คูเซน โดยมีคู่แข่งคือบาเยิร์นมิวนิก แอสตันวิลล่าใกล้เปิดตัวลอสบาร์คลีย์กองกลางจากลูตันทาวน์ในราคา 5 ล้านปอนด์ โดยมีเอเวอร์ตันต้นสังกัดเก่าเป็นผู้ผิดหวังในดีลนี้ นอกจากนี้สิงห์ผงาดยังได้เจรจาเบื้องต้นกับเชลซีที่จะเซ็นสัญญากับคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปี โดยมีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะแล้ว เรอัลมาดริดมีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับอัลฟองโซเดวิส โดยมีบาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมที่จะต่อสัญญาแบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดาวัย 23 ปี ที่ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ฮูเลียน อัลวาเรส หัวหอกดีกรีแชมป์โลกวัย 24 ปี ของแมนซิตี้กลายเป็นแข้งเป้าหมายหลักในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ของแอตเลติโกมาดริด อันโตนิโอ คอนเต้ เฮดโค้ชคนใหม่ของนาโปลี เตรียมดึงตัวปีแอร์ เอมิล ฮอยแบร์กกองกลางทีมชาติเดนมาร์กวัย 28 ปี ที่เคยทำงานด้วยกันสมัยอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมงาน ขณะที่โรมิโอ ลูกากู หัวหอกร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียมวัย 31 ปี ของสโมสรเชลซี ก็เป็นศิษย์เก่าอีกคนที่คอนเต้อยากจะดึงมาร่วมทีม โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 38 ล้านปอนด์